เวลา 8:27 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระพลาพิธีมณฑลท้องสนามหลวงในการพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญพุทธศักราช 2568 โอกาสนี้นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำหน้าที่พระยาแรกนาญาตราขบวนพร้อมด้วยเทพีคู่หาบทองและเทพีคู่หาบเงินออกจากโรงพิธีพราหมณ์มีราชบัณฑิตและพราหมณ์นำผ่านพระพลาพระที่นั่งพระยาแรกนาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายบังคมแล้วไปยังลานแรกนาเจ้าพนักงานจูงพระโคเทียมแอกพระยาแรกนาเจิมพระโคพอพระโคเพียงและไถแล้วไถดะไปโดยรี3รอบโดยขวาง3รอบและหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวโหนหลวงลั่นฆ้องชัยและไถกลบอีก3รอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญเกษตรกรโดยแยกเป็นพระราชพิธีพืชมงคลเป็นพิธีสงฆ์เป็นการประกอบพระราชพิธีวันแรกซึ่งจัดขึ้นณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามไปเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 เป็นพิธีทำขวัญพืชพันธุ์ธัญญาหารที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอธิษฐานเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารแห่งราชอาณาจักรไทยและพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญหรือวันไทวานอันเป็นพิธีพราหมณ์โดยประกอบพระราชพิธีณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 กำหนดจัดขึ้นราวเดือน 6 หรือเดือนพฤษภาคมของทุกปีซึ่งเป็นระยะที่เหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนาอันเป็นอาชีพหลักของประชาชนคนไทยโดยปีนี้กรมการข้าวจัดเตรียมพันธุ์ข้าวพระราชทานและพันธุ์พืชซึ่งนำมาใช้ในงานพระราชพิธีโดยขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำพันธุ์ข้าวทรงปลูกในฤดูนาปี 2567 โครงการนาทดลองในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดามาใช้ในงานพระราชพิธีประจำปี 2568 ประกอบด้วยพันธุ์ข้าวนาสวน 5,000 และพันธุ์ข้าวเหนียว 2,000 ถือเป็นพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานบรรจุในซองพลาสติกแจกจ่ายให้บรรดาประสบนิกรประชาชนและชาวนาทั่วประเทศรับไปเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคลในการประกอบอาชีพการเกษตรหลังจากพระยาแรกนาและเทพีกลับไปยังโรงพิธีพราหมณ์แล้วพราหมณ์เสี่ยงของกิน7สิ่งตั้งเลี้ยงพระโคเพื่อพยากรณ์ถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารในการนี้นายอภัยสุทธิสังรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำหน้าที่ถวายรายงานการพยากรณ์เสี่ยงทายผ้านุ่งของพระยาแรกนาโดยปีนี้พระยาแรกนาตั้งสัตยาธิษฐานหยิบผ้านุ่งได้5คืบพยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดีข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีส่วนพระโคกินน้ำและหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควรธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีและพระโคกินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมสะดวกขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรือง จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโล่ประกาศเกียรติคุณแก่เกษตรกรและบุคคลทางการเกษตรดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2568 จำนวน 16 คน สถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2568 จำนวน 12 กลุ่ม สหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2568 จำนวน 7 สหกรณ์ และปราชญ์เกษตรของแผ่นดินประจำปี 2568 จำนวน 3 สาขาคือ สาขาปราชญ์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียง สาขาปราชญ์เกษตรดีเด่น และสาขาปราชญ์เกษตรผู้นำชุมชนและเครือข่ายภายหลังเสด็จพระราชดำเนินกลับประชาชนที่มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่เป็นจำนวนมากต่างกรูกันเข้าไปเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวและพันธุ์พืชจากลานแรกนาที่พระยาแรกนาไถหว่านเพื่อนำไปเป็นเมล็ดพันธุ์เป็นการสร้างสิริมงคลแก่ชีวิตและเชื่อกันว่าจะช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์แก่พืชพันธุ์ธัญญาหารที่จะเพาะปลูกต่อไป เวลา 9:44 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงนาสาธิตสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตทอดพระเนตรการหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวในแปลงนาสาธิตเพื่อใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญในฤดูกาลถัดไปสำหรับผลการดำเนินงานแปลงนาสาธิตในปี 2567 กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการปลูกพืชหมุนเวียนในนาข้าวได้ผลผลิตถั่วเขียว 72 กิโลกรัมส่วนการปลูกข้าวนาสวนพันธุ์หลักได้แก่ ได้คัดเลือกพันธุ์ข้าวที่มีคุณลักษณะและความโดดเด่นด้านต่างๆมาปลูก 7,000 ได้แก่พันธุ์ข้าวนาสวน 5,000 ประกอบด้วยขาวดอกมะลิ 105 กข 79 กข 85 กข 99 หรือหอมคลองหลวง 72 และกขจ 1 หรือวังทอง 72 และพันธุ์ข้าวเหนียว 2,000 ได้แก่กข 6 และกข 24 หรือสกลนคร 72 ได้ผลผลิตรวม 4,880 กิโลกรัมซึ่งถือเป็นพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานทั้งนี้กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเชิญพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานทั้ง 7 สายพันธุ์เข้าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี 2568 และนำไปบรรจุซองแจกจ่ายให้ประชาชนและเกษตรกรทั่วประเทศเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นมิ่งขวัญในการประกอบอาชีพการเกษตรของตนตามประเพณีนิยมเพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์สืบไป
เวลา 17:05 น.วันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและประทานพระวโรกาสให้พระธรรมวชิระจินดาภรณ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยนำคณะผู้มีจิตศรัทธาที่อุปถัมภ์การบรรพชาสามเณรในโครงการบรรพชาศาสนทายาทประจำปี 2568 เฝ้าโอกาสนี้ประทานพระไตรและเครื่องบรรพชาเพื่อเชิญประกอบพิธีบรรพชาเพื่อเป็นศาสนทายาทสืบทอดพระศาสนาและถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนษา 98 ปีวันที่ 26 มิถุนายน 2568 โครงการบรรพชาศาสนทายาทจัดให้มีกุลบุตรเข้ารับการบรรพชาปีละ 40-50 คน เพื่อศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกบาลี แผนกธรรม และศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ณ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย เป็นโครงการต่อเนื่องที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงรับไว้ในพระอุปถัมภ์เป็นปีที่ 5 ปีนี้กำหนดจัดพิธีบรรพชาในวันที่ 17-18 พฤษภาคม ณ วัดตรีสวัสดิ์วนาราม อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ก่อนเข้าศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ตามหลักสูตรต่อไป โอกาสนี้ประธานพระสัมโมทนียกถาความตอนหนึ่งว่าสามเณรคือเหล่ากอของสมณะ ซึ่งแปลว่าผู้สงบระงับจากอกุศลแล้วสามเณรจึงมีหน้าที่รักษาศีลทั้ง10ข้อไว้ให้บริสุทธิ์อยู่เสมอเพื่อเป็นปัจจัยเกื้อกูลให้เกิดสมาธิและปัญญาอาจจะเป็นวิถีทางที่สงบระงับจากอกุศลตามหลักพระพุทธศาสนาอย่างไรก็ตามธรรมชาติของเด็กย่อมมีความซุกซนเอาแต่ใจหรือเบื่อหน่ายเกลียดคร้านมากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันตามแต่ละบุคคลซึ่งผ่านการสั่งสมอบรมมามากน้อยไม่เท่ากันเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นอาตมาภาพจึงขอฝากคติสั้นๆไว้ข้อเดียวเป็นการปฐมนิเทศเบื้องต้นไว้ณที่นี้ว่าเมื่อจัดการให้สามเณรครองผ้ากาสาวพัสถึงพระไตรสรณคมสมาทานสิกขาบท10เรียบร้อยแล้วเด็กคนนั้นย่อมกลายเป็นนักบวชดำรงสถานะเป็นบรรพชิตจึงต้องทำให้เณรมีสำนึกตระหนักอยู่เสมอว่าอสัญญโตปัปพะชิโตนะสาธุแปลความว่าบรรพชิตผู้ไม่สำรวมไม่ดี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ 70 จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศเนื่องในวันวิสาขบูชาโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามพระศรีมหาโพธิ์ที่จะทรงปลูกในวันวิสาขบูชาวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตว่าพระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์มีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัส